เรื่องควรรู้ในการใช้ชีวิตเมื่อเกิดภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกในปัจจุบัน สืบเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย จึงก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมนุษย์ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น สร้างความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเหตุการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง เป็นสถานการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัว หรือรู้ตัวแต่ไม่ทันเตรียมการ หรือขาดความรู้ ทักษะและประสบการณ์ ในการเตรียมความพร้อม ที่จะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งประเทศไทยมีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติต่างๆ อาทิภัยน้ำท่วม ดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ ภัยแล้ง ในขณะเดียวกัน มีประชาชนจำนวนมาก ที่ไม่มีข้อมูลสำหรับการเตรียมพร้อม และรับมือภัยพิบัติ จึงไม่สามารถหาทางป้องกัน และปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง เมื่อเกิดภัย ดังนั้น เพื่อเป็นการให้ความรู้ และสร้างความตระหนักแก่ประชาชน เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ จึงรวบรวมข้อมูลอันเป็นประโยชน์ เพื่อเตรียมความพร้อม รับมือกับภัยพิบัติแต่ละประเภทดังนี้ การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ หนึ่ง เตรียมพร้อมก่อนภัยมา สร้างแผนฉุกเฉิน เช่น หาวิธีแจ้งเหตุ กระจายข่าว เส้นทางอพยพ กำหนดจุดปลอดภัย และประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สอง เตรียมพร้อมด้านร่างกาย ที่อยู่อาศัย และสัตว์เลี้ยง รวมทั้งต้องซักซ้อมบ่อยๆ ในเรื่องของการอพยพ และการสื่อสาร สาม เตรียมปัจจัยสี่ จัดเป็นชุดให้หยิบฉวยง่าย จัดเตรียมน้ำ ยารักษา และของใช้ที่จำเป็น ใส่ถุงเป็นชุดๆ เก็บไว้ในที่ปลอดภัย สี่ ติดตามฟังข่าวสารบ้านเมือง ห้า ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไป ภัยจากน้ำ หนึ่ง ติดตามข่าวสารและเชื่อฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่ สอง สับคัทเอาท์ไฟก่อนออกจากบ้าน แล้วอพยพจากพื้นที่น้ำท่วมสูงอย่างทันที อย่าห่วงทรัพย์สิน ห่วงชีวิตตนและคนรอบข้างก่อน สาม โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ถูกไฟดูด ให้การปฐมพยาบาลตามคำแนะนำ หากหัวใจหยุดเต้น ให้รีบกดหน้าอกช่วยหายใจ สี่ ห้ามลงเล่นน้ำ หรือพายเรือเข้าใกล้สายไฟ และระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ และเชื้อโรคที่มากับน้ำ ห้า หากเดินลุยน้ำ หลังจากเข้าบ้านแล้ว ควรรีบล้างเท้าทำความสะอาด และเช็ดให้แห้ง หากเท้ามีบาดแผล ควรชำระล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันโรคน้ำกัดเท้า หก นำถุงพลาสติก ใส่ทรายหรือดิน อุดที่คอห่าน และท่อน้ำทิ้ง เพื่อป้องกันส้วมดันเข้ามาทางโถส้วม ภัยจากน้ำท่วมเฉียบพลัน หนึ่ง ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และปฏิบัติตามคำแนะนำ สอง สับคัทเอาท์ไฟก่อนออกจากบ้าน แล้วรีบอพยพขึ้นที่สูง โดยหลีกเลี่ยงแนวทางน้ำ ช่องระบายน้ำ สาม สวมเสื้อชูชีพเสมอ ห้ามเดินฝ่ากระแสน้ำ และใช้ไม้ปรักดินคำทาง เพื่อสังเกตว่าดินตื้นลึกแค่ไหน สี่ ห้ามขับรถฝ่ากระแสน้ำท่วม และถ้าหากน้ำขึ้นสูงรอบๆรถ ให้รีบออกจากรถ ห้า อย่าเสี่ยงช่วยผู้อื่น หากอุปกรณ์ไม่พร้อม เพราะอาจจะไม่รอดทั้งคู่ หก โทรแจ้งสายด่วนฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้บาดเจ็บ ภัยจากดินโคลนถล่ม หนึ่ง หากฝนตกหนัก ให้สังเกตการเตือนภัยของเหตุดินโคลนถล่ม เช่น เสียงต้นไม้หัก หินก้อนใหญ่ตกลงมา น้ำมีสีขุ่น สอง อพยพไปในพื้นที่สูงและมั่นคง ตามเส้นทางที่เตรียมการไว้ เมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัย สาม ตั้งสติ ท่องไว้ รักษาชีวิตก่อน ทรัพย์สินไว้ทีหลัง ให้นำของใช้เฉพาะที่ติดตัวไปเท่านั้น สี่ หากพลัดตกน้ำ หาต้นไม้ใหญ่เกาะ แล้วรีบขึ้นจากน้ำให้ได้ ห้า หากหนีไม่ทัน ให้ม้วนตัวเป็นทรงกลมให้มากที่สุด เพื่อป้องกันศีรษะกระแทก ภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิ หนึ่ง อพยพตามแผนของหมู่บ้าน ชุมชน หรือจังหวัด สอง หากออกเรือขณะเกิดสึนามิ ห้ามเข้าใกล้ชายฝั่งเด็ดขาด และให้อยู่บริเวณน้ำลึก สาม หากอยู่ในบ้านขณะเกิดแผ่นดินไหว รีบหมอบลงใต้โต๊ะที่แข็งแรง หากอยู่ภายนอกอาคาร ให้อยู่บริเวณที่โล่ง ไม่มีสิ่งกีดขวาง สี่ ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูก และป้องกันฝุ่นและสิ่งแปลกปลอม ห้า หยุดรถ และจอดชิดขอบทาง อย่าออกจากรถจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย หก เมื่อเหตุการณ์สงบ เร่งตรวจสอบ ตรวจดูสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส อย่าเปิดใช้จนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย ภัยจากพายุ หนึ่ง ฟังประกาศการเตือนภัย และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สอง ตรึงประตูหน้าต่างอย่างมั่นคง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ขณะฝนตกฟ้าคะนอง สาม เตรียมอุปกรณ์จำเป็น เช่น เทียนไข ไฟฉาย ยาประจำตัว ติดตัวตลอด สี่ ขณะฝนตกฟ้าคะนอง ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ เสาไฟฟ้า และห้ามโทรศัพท์เด็ดขาด ห้า หากรู้สึกว่าตัวบ้านกำลังจะพัง ให้ห่อตัวเองด้วยผ้าห่ม หลบใต้โต๊ะใต้เตียง ที่แข็งแรงมั่นคง ภัยจากเพลิงไหม้ หนึ่ง ตั้งสติ โทร หนึ่งเก้าเก้า สอง ใช้ถังดับเพลิงดับไฟ หากประเมินว่าเพลิงไหม้ในวงแคบ และสามารถดับไฟได้ สาม อพยพผ่านประตูหนีไฟ ก่อนเปิดประตู ให้ใช้หลังมือสัมผัสประตูหรือลูกบิด หากพบว่าร้อน ห้ามเปิด และใช้เส้นทางอื่นแทน ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด สี่ หมอบคลานต่ำ ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูก เพื่อป้องกันควันไฟ ห้า หากติดอยู่ภายในอาคาร ให้ใช้ผ้าชุบน้ำ อุดตามช่องว่างตามขอบประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันควันไฟ และพยายามขอความช่วยเหลือ เช่น โบกผ้า ใช้ไฟฉายส่งสัญญาณ ภัยจากความแห้งแล้ง หนึ่ง กักเก็บน้ำสะอาด และวางแผนใช้น้ำอย่างประหยัด สอง ดื่มน้ำบ่อยๆ หรือใช้ผ้าชุบน้ำประคบ เพื่อลดความร้อนในร่างกาย สาม โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยหมดสติ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ร่ม จัดท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน คลายเสื้อผ้า และใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อคลายร้อน สี่ รับประทานอาหารร้อนๆ และดื่มน้ำสะอาด เพื่อป้องกันโรคทางเดินอาหาร เช่น อุจจาระร่วง บิด อหิวาตกโรค ห้า ไม่อยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ เพราะอาจทำให้เป็นลมได้ ภัยหนาว หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ความเชื่อเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายอุ่น เป็นความเชื่อที่ผิด สอง หากเป็นหวัด ถ้าออกนอกบ้าน ให้สวมผ้าปิดปากป้องกัน การติดไข้หวัดสู่คนรอบข้าง สาม หากเปียกน้ำ รีบเช็ดตัวให้แห้ง และเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เพื่อป้องกันโรคปอดบวม สี่ รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยฉุกเฉิน และระวังโรคที่มากับภัยหนาว ห้า ทำร่างกายให้อบอุ่น แต่ควรหลีกเลี่ยงการผิงไฟ เพราะควันไฟอาจอันตรายต่อสุขภาพ หก เก็บกวาดเศษใบไม้ ขยะรอบบริเวณบ้าน เพื่อป้องกันไฟไหม้ นอกจากที่ยกตัวอย่างมานี้ ยังมีอีกหลายกรณีที่เราควรรู้และรับมือเบื้องต้น ในอีกหลายๆเรื่อง ผู้สนใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ คู่มืออาสาฉุกเฉินชุมชน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์